อ้วนทำไร อ้วน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันสายจออ้วน <laughs> ทำไร ออกมานี่ก่อน <laughs> มารายงานตัวก่อนเร็วๆ นั่งลง ทำอะไรอยู่ ดูดอะไรอยู่ <laughs> นั่งลงดีๆก่อน นั่งลงดีๆ ไหน ดูนี่ <laughs> นั่งลงดีๆ ดูดกินปลาทูเหรอ ฮะ ดูดกินปลาทูใช่ไหม <laughs> อ่าอ่าวันนี้ซื้อกล้วยมาละ นั่งลงดีๆ ถ้าจะกินก็นั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆ อ่า ไม่ยอมนั่ง ไม่เป็นไร จะนั่งไม่นั่ง <laughs> อ่า ลากไปดูดซะใต้โต๊ะเลย สี่ลูกพอนะวันนี้ กล้วยแพงช่วงนี้ ตกหวีละยี่สิบห้าบาท อ่า อืม อืม เอามานี่ มานี่ ไฟสว่างสว่างหน่อย อ่า อืม ไปดูนะ แกล้ง แกล้งอ้วนมาหมด <laughs> ด้วยนิสัยอ้วน พอพ่อไม่หยิบต่อ แล้วมันก็จะคิดว่าหมด แล้วมันก็จะไปเล่นกับพี่ทูต่อ แต่ไม่เป็นไรครับ รอบนี้ ผมมีอีกหนึ่งลูก คอยดูนะ ว่าเขาจะเห็นเมื่อไหร่ โอ้ยดูความอ้วน <laughs> เฮ้ย เฮ้ย แปลก เห็นแล้วไม่มา อ้วน <laughs> ถึงขั้นต้องเรียก เอ๋ติดนิสัยนะเราเนี่ย พอคิดว่าหมดนี่ ตัดหางปล่อยวัดพ่อเลยอ่ะ อืม อืม อ่ะหมดจริงหมดจริง อ่ะไปเล่นน้องทูต่อได้หมดจริงละหมดจริงละ โอเคครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับผมขอบคุณครับ